เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย บ่ายๆแก่ๆของวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 อาตมามาที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานมาดูงานเช่นเคย แผงนี้ก่อเมื่อเช้านี้ถึงจุดที่เราจะต้องเบรกไว้ทับหลังแล้ว และแผงต่อมาก็ได้อีกแล้วนะถึงจุดที่เบรกทับหลังแล้ว ตอนนี้ขึ้นห้องที่3นะห้องที่3ก็กำลังไล่ก่อกันอยู่ มีลูกศิษย์ลูกหามาเพิ่มเติมด้วยกำลังใจจริงๆ มีดวงฤทัยขิงสันเทียบัญชาทองแก้วจันทร์ แล้วก็บุญถึงเกียรติแย้มนะมาเพิ่มมาเติม ในหน้างานของเราวันนี้นะด้านเหล็กตรงนี้เรียกว่าทับข้างอยู่บนทับหลังก็ผูกเสร็จแล้ว ก็เห็นมีช่อนเมาไทยสงแต่สังวานช่อนเมาไทยสงนะแล้วก็มีโคสิตานะและตรงนี้ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ก็แน่นอนว่าเป็นทีมที่ลุยๆอยู่บริเวณนี้ก็มีสุทธเมธมิตรสันเทียสิริมาจันทเขต มีช่างชอบโอเม่นแล้วก็หน่อยภรรยาชอบนะส่วนด้านโน้นก็เห็นพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองหลานแป้งน้อมน้อมส่วนบนโน้นที่กำลังทำงานก็อยู่ด้านบนโน้นก็แน่นอนก็ทีมของเสิร์ชช้างไทยกมลชนกมิตรสูงเนินสวราจัญญาสิริชนิการหวังชินกลางและก็ลูกๆของสวราจัญญาสิริอยู่ด้านบนโน้นแล้วก็ผาหนูสุรศักดิ์เติมงามเสิร์ชนำทำงานอยู่ด้านโน้นส่วนด้านหน้าผาด้านนี้ก็มีอาจารย์แดงกุบโตก็รอที่จะเชื่อมช่วยอยู่ด้านบนอยู่รอที่จะลุยงานกุบโตพร้อมแล้วส่วนบนมองเห็นเหลืองๆหลวงพ่อชุ่มบุญก็ขึ้นไปรื้อแบบแล้วแบบทับหลังเมื่อวานนี้ช่างจะได้เอาแบบนี้ไปใช้ต่อในช่องต่อไปอาตมาพระมาที่นาอยู่กับหลานอยู่กับหลานประดุกสามเณรประดุกนะไม่ใช่สามเณรประดุกสิสามเณรภูเบศรโอ้ยประดุกมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะอยู่แต่ประดุกมันอยู่ผาเจ็ดโน่นภูเบศนี่ภูเบศนะเอาละนี่หน้างานของเรา พระอาจารย์ก็สั่งรดน้ำคานให้แข็งแรง คานเวลาเราเทนี่เราจะละเว้นไม่ได้ก็คือต้องรดน้ำคานนะต้องรดน้ำให้คานแข็งแรงมีคาน4ตัวเมื่อวานนี้นะเป็นซุ้มประตูทางเข้านี่4คานซุ้มทางเข้านี่4คานนะแล้วก็มีข้างบนอีกนะก็คือทับหลังอีก4ตัวนะ วันนี้เราเสียกำลังพลไป2กำลังพลก็คือร้อยสาวสุพรรณสมัครคดีเมื่อเช้าทำงานอยู่ แล้วก็จึงสุนันทาวงศาเทียมคุณแม่จึงล้มแล้วก็ศีรษะฟาด แล้วก็ร้อยสาวก็รีบบึ่งไปเพื่อจะไปพาจึงไปที่ร้อยเอ็ด ไปดูคุณแม่พระอาจารย์เป็นห่วงเป็นใหญ่แผ่เมตตาให้ คนแก่ต้องระวังจริงๆเกี่ยวกับการยืนการเดิน ล้มได้ง่ายๆนะคนแก่เรี่ยวแรงก็น้อยๆด้วยความเป็นห่วงเป็นใหญ่พระอาจารย์ก็เป็นห่วงเป็นใหญ่อยู่ ให้คุณแม่ของจึงให้ดีๆแล้วก็ ให้ได้หมอดีๆแล้วก็รักษากันดีๆเป็นกำลังใจให้ กับครอบครัว วงศาเทียมนะ แล้วส่วนหน้างานตรงนี้เราก็ทำงานกันอยู่ตรงนี้ ช่างชอบเริ่มเจาะ เพื่อจะให้วางเหล็กต่อได้แล้วนะ หมายความว่าสามารถผูกต่อได้เลยนะ สามารถผูกต่อได้เลย ช่างชอบเขาเจาะไปแล้ว ก็สามารถที่จะ นำเหล็ก9 มิล นำเหล็กปอกขึ้นไปผูกได้เลย อันนี้จารึกเอาไว้ ในวันนี้ช่วงบ่าย ค่อนๆแล้วล่ะนะค่อนๆเยอะๆแล้ว4 โมงกว่าแล้ว ก็การงานของเราก็ยังก้าวไปก็การก่อก็เรียกว่า1 ห้อง2 ห้อง ห้องที่3กำลังลุยๆกันอยู่ แล้วก็กำลังระดมกันอยู่ ว่า เราจะเอาอิฐขึ้นไปยังไงให้ทันกับช่างเพราะมันมีก่อถึง3 คน ส่วนผูกเหล็กก็ทีมผูกเหล็กเขาแน่ๆอยู่แล้วนะ นี่คือหน้างานหน้าบุญที่เราทำงานกันในวันนี้นะ พรุ่งนี้ไม่แน่ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นสายแข็งเชิงช่างเขาอาจจะเข้ามาพรุ่งนี้ มาเคลียร์งานของเขาอันไหนที่ค้างคาอยู่ อันไหนที่ ยังคาอยู่เขาก็จะลุยตรงนั้นนะ ส่วนด้านบนโน้นนะ บนโน้น มองไปด้านบนนั้นอาจจะมองไม่เห็นแต่พระอาจารย์เห็นอยู่แม่ชีนรินทากำลังแต่ง ฝ้าเพดานมหาวิหารพุทธปรินิพพานอยู่ เป็นฝีมือของแม่ชีนรินทา ส่วนบึ้มๆอยู่นั้นคือเสียงฟ้าร้อง เหมือนกับว่าฝนตกมาจากทางเขาใหญ่แล้วตอนนี้นะ นั่นก็เลยบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าเอ๊ะเราจะรดน้ำคานหรือจะรอฝนตกใส่ <laughs> ให้เลือกเอา ถ้าไม่ต้องรอฟ้ารอฝนก็ลดไปเลยนะ ตกมาใส่ก็ดี ไม่ตกมาใส่เราก็ต้องมารดอยู่ดีนั่นแหละนะ คานเราต้องการให้อิ่มน้ำต้องการให้แข็งแรง รีบรดคานแล้วก็เราก็จะได้ มาส่งอิฐมวลเบากันต่อ อันนี้เป็นงานของวันนี้ที่เราทำงานกัน สร้างคุณงามความดีกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่เราสรรสร้างให้เกิดผลเกิดประโยชน์ได้จริงๆกันในคุณงามความดีเหล่านี้ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านกับทุกคนที่ ถวายแรงถวายงานกัน ขอบคุณน้ำปานะจาก สวราจัญญาสิริ จาก บัญชาทองแก้วจันทร์และก็คณะเนี่ย มีรอยน้ำไหลลงมาแล้วแสดงว่ารถด้านบนแล้ว เราต้องให้ดีๆตามหลักวิศวกรรม คือหมายความว่าต้องทำให้แข็งแรง เราทำเสร็จเราก็ต้องรดน้ำคานรดน้ำอะไรพวกนี้ ต้นเขารดแล้วรดน้ำคานแล้ว ก็เมื่อวานฝนก็ตกมานิดหน่อยไม่มากนักแต่วันนี้เสียงฟ้าร้องอยู่ทางด้าน คลองม่วงไปทางเขาใหญ่โน้นบึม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 มาจากทางโน้น ฝนก็ดีปีนี้ฝนดีมากทีเดียวนะ เสียงฟ้าร้องดังลั่นเลยเชียวนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำงานกันในวันนี้ อันนี้อาจารย์แดงก็มาดู ช่องที่พระอาจารย์ให้ส่องบอกว่าถ้ามองจากมหาวิหารออกไปต้องเห็นน้ำตกและต้องเห็นวิวหน้าผาจะไปปิดบังวิว จากการมองจากมหาวิหาร อันนี้สำคัญอาจารย์แดงให้มองจากมหาวิหารทุกด้านน่ะไม่อยากให้อะไรปิดบังนะ คือมองออกไปให้เห็น อันนี้สำคัญมากเลย ไม่งั้นเราไปปิดบังวิวเราซะเอง ฉะนั้นเวลา ข้างล่างก็ไม่ต้องปั้นอะไรมากหรอกเนาะ คือมองด้านไหนก็เหลี่ยมไหนก็เห็นด้านหน้าผาเพราะว่าหน้าผามันสวยนะอย่าไปปิดบังมัน นี่คือหน้างานที่เราทำงานกัน แล้วก็งานของเราก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งในวันนี้ ก็ได้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ยัง ค้างวัดที่ยัง อยู่กับวัดได้ถวายแรงกันต่อ ถ้าพรุ่งนี้มีอีกทีมหนึ่งมาเสริม มาเติมก็จะดีพรุ่งนี้อาจจะไม่มีวันอังคารนะวันนี้วันอาทิตย์ จันทร์อังคาร ก็คง จันทร์อังคารนู่นแหละนะ อังคารน่าจะเป็นอังคารนะ ทีมลูกศิษย์น่าจะเข้ามาวันอังคาร พรุ่งนี้อาจจะเงียบเหงาสักหน่อยเพราะว่าหลายท่านก็ บอกแล้วว่าจะกลับบ้านกับเรือนนะ ส่วนทีมที่ก่อก็คงต้องไล่ก่อกันต่อไปอิฐมวลเบาก็เหลืออยู่ แล้วก็อิฐมวลเบามาส่งวันอังคารพุธพฤหัสนะ3 คันรถ3 คันรถเลย แต่วันพรุ่งนี้เรามีเข้าแบบ ทับหลัง มีหลายจุดเลย แค่มองเห็นอยู่นี้ก็ 1 2 3 4ก็4ช่องนี้ก็เข้าเป็นวันแล้ว อันนี้ก็เป็นงานที่มีให้กับช่างได้ทำกันทุกวัน ทั้งทีมปั้นก็มีงานให้ทำทุกวันทั้งทีมเชื่อมก็มีให้ทำทุกวัน ทั้งทีม หมดอิฐมวลเบาก็มีให้ก่อกันทุกวันพระอาจารย์ก็พยายามที่จะ หาอิฐมวลเบามาอิฐมวลเบาร้านที่เราสั่งอยู่เขาส่งวันอังคารอีกเที่ยวหนึ่งพระอาจารย์ก็เลยไปสั่งอีกร้านหนึ่ง ให้ดร.เนตติดต่อแล้วก็พี่แจนก็ไป คุยด้วยก็ได้มาอีก2คันรถ หมายความว่าถ้าเอาที่เดียวเขาก็จะบอกว่า ส่งไม่ทันต้องจองต้องอะไรพวกนี้ เราจึงขยับไปสั่งอีกที่หนึ่งนะ ก็ได้อีกที่หนึ่งมาก็เที่ยวหนึ่งรู้สึกจะถูกกว่า70 บาท <laughs> ต่อหนึ่งเที่ยวนะ70 บาทต่อหนึ่งเที่ยวนะ จะถูกกว่าประมาณ70 บาทต่อหนึ่งเที่ยวเราก็สั่งอีก2คันรถนะ ก็เรียกว่าอังคารพุธพฤหัสนี้มา3คันรถเลย เพราะว่าต้องเตรียมเอาไว้สำหรับคนที่จะก่อ คนที่จะก่อนี้ ก็ต้องมีของพวกนี้พร้อมที่จะได้ก่อพร้อมที่จะได้ ทำงานตลอดเราต้องเตรียมการเอาไว้นะ อันนี้ก็เป็นหน้าการหน้างานที่เราทำงานกันอยู่ ให้เห็นว่าทุกคนทำงานพ่อประสิทธิ์ กับหลวงพ่อชุ่มบุญครูบา เจือ แล้วก็บนนั้นครูบาโตก็ยังทำงานอยู่ด้านบนนู้นนะ เป็นหน้างานที่ทุกคนทำงานแล้วก็สุทธเมธก็ยังอยู่เสิร์ชอยู่ ผาหนูอยู่สังวานอยู่ก็ถือว่าผู้ชายหลายคนอยู่ และฝ่ายหญิงก็สู้ๆกัน ร่วมบุญร่วมกุศลกันตามสมควร แห่งการสร้างคุณงามความดีนะ แล้วก็ให้คุณงามความดีนี้ไปถึงกับทุกๆคน และแผ่ไปถึงแม่ของจึงสุนันทาวงศาเทียมด้วยนะ ถ้าอาการเป็นอย่างไรก็แจ้งมาให้ทราบด้วยเพราะว่าคนแก่ๆล้มนี่มันลำบากจริงๆคนแก่ๆล้มนี่ลำบากนะนี่ก็เอ็นบึงไป สุพรรณก็ไปส่ง คงจะถึงแล้วมั้ง101นู่นไม่ใช่ใกล้ๆ เอาละหน้างานหน้าบุญเราทำงานกันอยู่ตรงนี้ โอ้ตรงนี้ ช่างชอบขึ้นไปเจาะแล้วเจาะวางเหล็กแล้ว ทีมนี้ก็จะตามเอาเหล็กขึ้นไปผูกแล้ว อันนี้จารึกเอาไว้กับ การสร้างงานการสร้างบุญ ให้ทุกคนได้เห็นว่าเรามีบุญอะไรทำกันบ้างในวันนี้ จะได้สาธุจะได้อนุโมทนาบุญกุศลร่วมกัน จะได้อนุโมทนา การสรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆที่เราทำกันทุกวันจารึกเอาไว้วันนี้ ให้ทุกคนได้เห็นว่างานสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน รอบประมาณ4 โมงกว่า 4 โมงกว่า 5 โมง เราทำอะไรในวันนี้บ้างนี่คืออัปเดตในวันนี้ กับท่านผู้มา ถวายแรงถวายนานและร่วมสร้างมหาวิหารกับอาตมาพระมหาธินาถ ที่ภูผาสูงที่อยู่สูงๆ800 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะ อยู่บนยอดเขาสูงๆและอากาศดีๆ อากาศสบายๆแต่ตอนนี้อยู่นี่ก็อากาศเย็นๆนะไม่ร้อนเลย สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอเจริญพร